ให้แล้วมาอาหารก็ดีใจนะคะ แต่ว่าขนมพิมทานไม่หมดแล้ว เยอะแยะเลย ขอบคุณนะคะ
ใจร้ายมากให้แอดเกาะล้อจิตใจทำด้วยอะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะแพรมกับเพื่อนๆนะคะ
ตัวพี่อิ่มหอมมากครับอ่ะกูเหมือนโรคจิตละหนึ่ง ถามอะไรแบบนี้ แอดแอดจะกลับบ้านแล้วนะ
ได้สิได้สิ
ครับผม
ไปดิเอาเร็ว
อ่ะซูมเห็นหน้าพี่อิ่มเนี่ยเห็นหรือยังเนี่ยเห็นพอใจหรือยังถามหน่อย โอ้ยรอไปจนกว่าพี่อิ่มจะกลับเลยเหรอแขนมันไม่ล้าไปหมดเลยอะทำยังไงดีอะ ชาร์จพอปะ โอ้ยมีกำลังใจถ่ายต่อและถ่ายยันถึงลาดกระบังก็ได้ ดอกกุหลาบเยอะขนาดนี้ อ่าพอใจยังพอใจไหม ขอบคุณดอกกุหลาบเป็นอย่างสูงขอรับครับผม กราบแทบเท้า แล้วเร็วๆใจเย็น
อะไรนะ
อุ้ยขอโทษครับ อ่ะแอดเอาโทรศัพท์ไปโขกหัวเขาแล้วหนึ่ง
อยากให้ mini heart พี่อิ่มอ่ะ สู้ๆด้วยสู้ๆด้วย
จะบอกว่า เอาข้างหลังไปก่อนนะ เราจะอยู่จนกว่าเขาจะขึ้นรถนะโอเคปะเราสัญญาแอดสัญญาว่าแอดจะสู้ แอดจะสู้เท่าที่ไหวเท่านั้นแหละ อ่ะซูมให้ละ
ขึ้นรถคันไหนอ่ะ
เออตะคริวจะกินแขนละ ถามทะเบียนรถจะเอาไปซื้อหวยใช่ไหมล่ะ
พี่อิ่มสู้ๆนะ พรุ่งนี้พี่อิ่มสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้พี่อิ่มนะ พรุ่งนี้
เพื่อนมิ้นครับเพื่อนมิ้นรอผมแป๊บหนึ่งครับ
พี่อิ่มคะพรุ่งนี้เลขอะไร พี่อิ่มเลขอะไรอะยังไม่ได้เลย
จิตใจทำด้วยอะไรให้ปล่อยลมยางพี่อิ่ม บ้าไปแล้ว
พี่อิ่มสู้ๆนะ
ขอบคุณครับ fc ครับ เราเราเข้าไปไม่ได้แล้วอะเราได้แค่นี้คนเยอะมากให้คนอื่นได้ถ่ายรูปนะเราจะอยู่ห่างๆ โอ้ยคนนี้ใจจิตใจทำด้วยอะไรให้เจาะล้อยางบีมแล้วอะ โหดไป แล้ว
พี่อิ่มสู้ๆ
โอ้เขาไม่เป็นไรครับโอ้ขอโทษครับ
เทียนหอมที่เอามาก็คือ
ถ่ายถ่าย
แม่ไม่ได้ไว้
แอดแอดจะพีชีพแล้วนะ เข้าไม่ถึงแล้วอะ ครับผม